เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
ไปต่อที่ข่าวต่อไปแซ่บไฟลุกเลยทีเดียวค่ะสำหรับแม่เกดลูกเกดเมทินีนั่นเองนะคะในวัย49 ปีแล้วนะ
วู้
49 แล้วนะคุณผู้ชมสำหรับพี่ลูกเกดนะคะแต่วันนี้เนี่ยนะคะนางแบบสาวพิธีกรมากความสามารถนะคะอย่างคุณลูกเกดเมทินีกิ่งพยมเนี่ยเราคุ้นหน้าคุ้นตานะจากการที่เขาเป็น เล่นละครมาก่อน
ใช่
เนาะแล้วหลังๆก็ได้พลิกผันตัวเนี่ยมาเป็น
วู
ไปเล่นละครเป็นนางแบบเนาะแล้วก็มาเป็นพวก
้
commentator ต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดนะคะก็ได้มาโพสต์ภาพเด็ดเนี่ยจ้ะ
แซ่บอ่ะ
แม้ว่าจะเป็นแค่ภาพเดียวนะแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าทำให้คนทุกคนเนี่ยตะลึงกับการดูแลตัวเองว่าโอ้โห ทำไมดูแลตัวเองดีขนาดนี้แล้ว emotion ที่ใช้เปลืองที่สุดเลยคือ
เออ
รูปไฟลุก
อื
ไฟลุกเรียกว่าไฟลุกเลยทีเดียวแต่สวยจริง
ม หุ่นเหินเนาะ
ปีว่า 50 อะเธอ
นางแบบอะเนาะ 49 กะรัต โอ้โหแม่เอ้ยหายเขินเนี่ย
หุ่นเจี๊ยะมาก
แขนเขินนะ
คือเคยเจอเมื่อตอนที่แบบงานสุพรรณหงส์อะ
อ่า
หัวพี่ตั้งประมาณราวนมพี่เกดอะ อะไรถ่ายรูป
รูปร่างดี เป็นนางแบบ
สูงมาก
อ่ะก็นำมาฝากกันนะคะนี่แหละคือคนที่ดูแลตัวเอง
ค่ะ
นะอภิลูกเกดนะคะแซ่บมากแม่นะคะอ่ะไปอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างค่ะนี่ก็เป็นเรื่องแม่ๆเหมือนกันแต่ว่าเป็นคุณแม่ที่มีลูกไปดูครอบครัวที่น่ารักครอบครัวนี้วันนี้ฉันแอบแต่ข่าวครอบครัว
มันมีราง
โปรดิวเซอร์จะให้แบบจำหาเป็นครอบครัวให้แล้วหรือยังไง
ละเตรียมน้องฝนเตรียมมีครอบครัวแล้ว
งงมากแล้วเป็นครอบครัวที่มีลูกกันทั้งนั้นเลย <laughs> แล้วก็มีลูกเหมือนกันยังไม่คลอด
มี
นะคะคุณผู้ชม